ครับช่วงช่องวัยรุ่นรถไถแดนใต้ครับ วันนี้เรามา ตัดหญ้าสวนสวนปาล์มครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่สวนปาล์มเล็กครับ นี่ครับต้นปาล์ม ต้นปาล์มก็ยังไม่พ้นหัวดีครับ ต้นปาล์มเล็กกับเพิ่งโปรไม่กี่เดือนดี นี่ก็ดินจะเบ้งเลยครับยังมีกี่กุ้นเลยรถ รอบเร่เลยครับนี่ รอบเร่เลยครับการลงตัด พอมาก่อนไปทวนย่างต้นหลังโคนโคนเลยโปรปาล์ม ต้องลงปาล์มมาไม่กี่เดือนดี นี่อยู่ข้างทางเลยครับ อืมกี่กุ้น เป็นเป็นดินทรายครับเอง เองเลยครับเองโมจงคนนู้นกันน้ำซับอยู่โมจงหน้าคนนู้นอันนี้ก็เองดีเลย เอากับกี่กุ้น อีกตามรถมาเลยแต่ว่าดีว่านี่น่าว่าอยู่เหนือลมมิดครับ เพราะว่าเห็นกี่กุ้นมันปัดไปควายรถควายข้างล่างนู้น เนี่ยกี่กุ้นปัดลมปัดมากว่านี่ ถ้าดีว่าไม่ก้าวไปหาคนครับ เห็นทรายเองดีครับโมจงคนโมจงหน้าน้ำนู่โมสองเดือนที่แล้วนู่สับน้ำอย่างดีตรงนี้ ลงไม่ได้เลยเราเต้ย ตรงนี้ก็ว่าต่อลงครับแต่ว่าปักไม้ไว้ ว่าต่อย่างลง ลมม้วนเลยครับคือคุณเดี๋ยวมากว่านี้มั้งเดี๋ยวไปกว่านู้นมั้ง ครับพอดีเพราะว่าสุดสุดโซ่ตึง ที่คุณมันไม่มาหาคุณครับ พอดีไอ้ลมมันอ้วนกลับไป หญ้าก็บอกขึ้นครับ ยังจะต้อยจันสามจันเจ็ดเจ็ดแต่ก็นี่ครับบอกขึ้น บอกขึ้นก็ไม่ก็ไม่รุ่งกันเลย เนี่ยครับความสูงของหญ้าก็ไม่เท่าไร เพราะว่าไม่ไว้นานครับ ว่าน้ำเองก็แหละว่าดินเองก็ลงได้เลย เนี่ยเป็นหญ้าแบบนี้ไปครับ แต่ก็โลไม้น้อยๆครับพอขึ้นโลไม้กระติ้น พอขึ้น เนี่ยถือว่าได้ปรับดินไปกันครับ เพราะว่าโรบเร มันเป็นโรบเรล่างจะเต้ยเสร็จ ตรงนี้แกเป็นโก้เป็นโคนก็ได้ปรับไปในตัวเลยครับ อย่างเหลือทีนึง ยังเหลือลงไปทีครับไม่หมด นี่หญ้ามันก็เป็นหญ้าแบบนี้ไปครับรู้หญ้า ที่คุณลมมันปัดไปนู่นดีมันไม่ปัดเข้าหารถ นี่มาต่อกับร้องนี่แล้วกับร้องไหม นี่มาขึ้นร้องไหม ครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ